สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้ผู้ประกอบการและประชาชนต่างได้รับผลกระทบ ทั้งขาดรายได้และขาดสภาพคล่อง จนนำไปสู่การผิดนัดชำระหนี้กับสถาบันการเงินต่างๆ ขณะที่บางส่วนเป็นหนี้นอกระบบสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัว รัฐบาลจึงได้ออกมาตรการเพื่อให้ความช่วยเหลือ โดยกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือน ซึ่งได้ดำเนินการผ่านหลายโครงการ เช่น มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ คลินิกแก้หนี้ โครงการค้ำประกันสินเชื่อ พร้อมปรับปรุงกฎหมาย และออกมาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า สถาบันการเงินของรัฐทั้งหกแห่ง ได้แก่ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ได้ออกมาตรการด้านการเงิน เพื่อให้ความช่วยเหลือตามนโยบายรัฐบาล โดย หก เดือนแรกของปีนี้ ได้ให้ความช่วยเหลือด้วยการลดภาระทางด้านการเงิน เพิ่มสภาพคล่อง และปรับโครงสร้างหนี้ให้กับประชาชน ผู้ประกอบการ และภาคธุรกิจ ผ่านมาตรการต่างๆ ซึ่งได้รับความช่วยเหลือแล้วกว่า หกแสนแปดหมื่น ราย คิดเป็นวงเงินสินเชื่อรวมกว่า หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท
ปีนี้เป็นปีของการแก้ไขหนี้สินภาคครัวเรือน หลายเรื่องทำไปเยอะมาก เข้าไปไกล่เกลี่ยหนี้ตรงนี้เนี่ยทำให้เจ้าหนี้เนี่ยเขาก็มั่นใจว่าเขาจะได้เงินคืนแต่อาจจะช้าหน่อย ส่วนลูกหนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกฟ้องร้อง
ขณะที่ภาพรวมการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือน มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้แล้วกว่า หกหมื่น ราย ไกล่เกลี่ยหนี้สำเร็จถึงร้อยละเก้าสิบห้า ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้มากถึง ห้าพัน ล้านบาท โดยกระทรวงยุติธรรมมีกำหนดจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ให้ครบทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงโครงการและได้รับความช่วยเหลือมากที่สุด โดยเฉพาะลูกหนี้จากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หนี้บัตรเครดิตรวมทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆ ทั้งนี้ประชาชนต่างรู้สึกพอใจที่โครงการนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้จริง
ไปกู้ยืมเป็นบัตรกดเงินสดครับผมอ่ามันเกิดวิกฤตโควิดแล้วเรารายได้เราหาย เราก็เลยไม่มีจ่ายพอใจครับผม
จริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะเป็นหนี้เนาะอยากจะปิดให้มันเรียบร้อยแล้วก็มหกรรมมันก็เหมาะเหมาะที่จะมาคุยว่าเราควรจะไปทางไหนแต่ว่าค่างวดผ่อนเขาลดให้ดีมากเลยค่ะ
ก็ดีมากครับพี่คือคล้ายๆให้เราได้มีลมหายใจต่อไปอีกครับ
ปัจจุบันทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันบูรณาการติดตามแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนในทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการชำระหนี้ของประชาชนอย่างยั่งยืน โดยยังคงให้ความสำคัญกับการดูแลและช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย หรือผู้ประกอบการที่ยังได้รับผลกระทบทางรายได้ และยังไม่สามารถกลับมาประกอบอาชีพ หรือดำเนินธุรกิจได้ตามปกติ ผ่านการดำเนินมาตรการต่างๆ ที่มีความเหมาะสมตามสถานการณ์ ทั้งนี้เพื่อในวันข้างหน้าจะกลับมามีความเข้มแข็งทางรายได้ และผ่อนชำระได้ตามปกติอีกครั้ง เอกวิน กากนิก รายงาน